ผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวตั้งกฎเหล็กป้องกันน้องหมูเด้งหลังมีคนมือบอนรังแก เมื่อวานนี้นะคะมีผู้ใช้ TikTok ชื่อว่า @kkvk ได้โพสต์คลิปวิดีโอเผยให้เห็นนักท่องเที่ยวบางกลุ่มที่แสดงพฤติกรรมที่ไม่น่ารักด้วยการเขวี้ยงปาข้าวของใส่น้องหมูเด้งขณะที่กำลังหลับเนี่ยให้ตื่นขึ้นมาโดยผู้โพสต์เนี่ยนะคะก็ระบุข้อความในคลิปว่ามีคนไม่น่ารักปาเปลือกหอยใส่น้องเพื่อจะให้น้องตื่น นอกจากนี้นะคะก็ยังมีผู้ใช้ TikTok ที่ชื่อว่า @wc เนี่ยได้โพสต์คลิปวิดีโอเผยให้เห็นนักท่องเที่ยวรายหนึ่งนำน้ำเปล่าเนี่ยมาราดใส่น้องหมูเด้งขณะนอนอยู่ค่ะซึ่งหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวเนี่ยถูกเผยแพร่สู่โลกออนไลน์นะคะก็มีชาวเน็ตแห่วิพากษ์วิจารณ์การกระทำของนักท่องเที่ยวรายดังกล่าวเป็นจำนวนมากทีเดียวทางด้านของนายณรงค์วิทย์ชดช้อยผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะคะท่านก็เปิดเผยเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวค่ะท่านบอกว่าขอความกรุณานักท่องเที่ยวนะคะที่มาชมน้องขอให้มาดูในช่วงที่น้องตื่นจะดีกว่าก็จะได้เห็นน้องหมูเด้งแน่นอนและขอร้องว่าอย่าปาสิ่งของใส่น้องเลยนะคะเพราะว่าน้องอาจจะบาดเจ็บได้และมารยาทในการเที่ยวชมสวนสัตว์สิ่งสำคัญเลยเนี่ยก็คือเราต้องเคารพแล้วก็มีมารยาทค่ะในการมาเที่ยวชมสวนสัตว์นั้นเราต้องไม่ตะโกนหรือว่าขว้างปาสิ่งของใส่น้องๆนะคะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเพราะว่าพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยไม่น่ารักและในการที่เราจะไปเที่ยวชมสวนสัตว์เนี่ยเราต้องเคารพกติกาของสถานที่นั้นๆด้วยนะคะสำหรับมาตรการในการป้องกันเนี่ยทางสวนสัตว์บอกว่าได้มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดรวมทั้งได้มีการจัดเจ้าหน้าที่และต้องมีคนที่คอยดูแลสัตว์นะคะในช่วงที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาจำนวนมากๆหากมีการล่วงละเมิดต่อสัตว์อีกเนี่ยทางสวนสัตว์บอกว่าจะต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างถึงที่สุดแล้วค่ะ
จากการที่มีกรณีคนสาดน้ำหรือขว้างปาสิ่งของใส่ น้องหมูเด้งนั้นนะครับ ผมขอเรียนให้ทราบเลยครับมารยาทในการเที่ยวชมสวนสัตว์เนี่ย สิ่งสำคัญเลยคือเราจงเคารพต่อสัตว์เหล่านั้นที่เรา เข้ามาเที่ยวชมนะครับ เราไม่ควร ตะโกนหรือว่าสาดน้ำหรือขว้างปาสิ่งของใส่น้องๆเหล่านั้นนะครับเพราะว่าพฤติกรรมเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่ น่ารักสำหรับการมาเที่ยวชมสวนสัตว์เลยนะครับการมาเที่ยวชมสวนสัตว์ที่ดีนะครับควรจะมี เขาเรียกอะไรครับ พฤติกรรมที่ดีคือเคารพกฎกติกา ปฏิบัติต่อสัตว์แบบ ที่เราอยากให้ เขาปฏิบัติต่อเราณตรงนี้นะครับสำหรับมาตรการ ของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเองเนี่ย ในการที่เราจะป้องกันนะครับบุคคลเหล่านี้ซึ่งมีพฤติกรรมที่เหมาะสมไม่เหมาะสมเนี่ย เราได้เตรียมการไว้ก็คือเราได้การติดตั้งกล้องวงจรปิดนะครับแม้กระทั่ง เราเตรียมการสำหรับ keeper ที่ดูแลในช่วงเวลาที่ นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาเที่ยวชมเยอะๆนะครับหากมีการล่วงละเมิดต่อสัตว์เนี่ยเราก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายอย่าง ถึงที่สุดนะครับสำหรับการเตรียมการ ในการที่ นักท่องเที่ยวเนี่ยจะมาเยี่ยมชมน้องหมูเด้งในช่วง วันธรรมดาปกติหรือแม้กระทั่งวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ย เราได้เตรียมการไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาชมน้องหมูเด้งได้ตามช่วงเวลาที่ เราได้แจ้งให้กับนักท่องเที่ยวทุกท่านรับทราบแล้วสำหรับช่วงเวลาที่น้องหมูเด้งหลับนอนหรือว่าพักผ่อนเนี่ยเราก็มีความน่ารักระหว่างที่เขา นอนหลับเนี่ย สังเกตพฤติกรรมเขาว่าทำไมเขาถึงหูกระดิกทำไมเขาถึงนอนแช่น้ำ ทำไมเขาถึงพลิกตัวไปมาอยู่ในน้ำอันนี้คือพฤติกรรมหนึ่งซึ่ง บางท่านอาจจะไม่เคยเห็นในธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ต้อง ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ เข้ามาชมพฤติกรรมนะครับในระหว่างที่เขาไม่ ได้แสดงพฤติกรรม เด้งหรือว่า ในช่วงที่เขาพักผ่อนเนี่ยมันมีความน่ารักของเขาอยู่ตรงนั้นได้ทีตรงนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับ
นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าว สันหวันโกกะอิน รายงาน